ซูเราะห์อัลมุลก ซูเราะห์อัลมุลกเป็นบัญญัติมักกียะห์มี30อายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลมุลก ซูเราะห์อัลมุลกเป็นซูเราะห์มักกียะห์เนื้อเรื่องของซูเราะห์นี้เช่นเดียวกับซูเราะห์มักกียะห์อื่นๆที่เน้นหนักในเรื่องหลักการอะกีดะห์ซึ่งเป็นหลักการใหญ่ ซูเราะห์นี้ได้กล่าวถึงเป้าหมายหลักที่สำคัญ3ประการคือยืนยันถึงความยิ่งใหญ่และเดชานุภาพของอัลลอฮ์ในการให้มีชีวิตและการตาย การแสดงออกซึ่งข้อพิสูจน์และหลักฐานถึงความเป็นเอกภาพของพระเจ้าแห่งสากลโลกและชี้แจงถึงบั้นปลายของบรรดาผู้ปฏิเสธและดื้อรั้นที่มีต่อการฟื้นคืนชีพและวันแห่งการชุมนุม ซูเราะห์ได้เริ่มด้วยการชี้แจงถึงเป้าหมายอันดับแรก โดยกล่าวว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูตะอาลานั้นอำนาจทั้งมวลอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ และพระองค์เป็นผู้ทรงปกป้องคุ้มกันจักรวาลทั้งมวลซึ่งใบหน้าต่างก็ยอมจำนนต่อความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระองค์เป็นผู้ทรงจัดระบบในจักรวาลทั้งหมดด้วยการสร้างและการให้บังเกิดความเจริญสุขจงมีแด่พระผู้ซึ่งอำนาจอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ต่อมาซูเราะห์ได้กล่าวถึงการสร้างชั้นฟ้าทั้งเจ็ดและสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงตกแต่งชั้นฟ้าของดุนยาด้วยดวงดาวที่มีประกายสดใส ทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานยืนยันถึงเดชานุภาพของอัลลอฮ์และความเป็นเอกภาพของพระองค์ พระผู้สร้างชั้นฟ้าทั้งเจ็ดเป็นชั้นๆซูเราะห์ได้กล่าวถึงบรรดาอาชญากรอย่างละเอียดพอสมควร โดยที่พวกเขาจ้องมองดูนรกขณะที่มันกำลังเดือดพล่าน มันแทบจะระเบิดออกไปเพราะความเคียดแค้นต่อบรรดาศัตรูของอัลลอฮ์ และได้เปรียบเทียบทางกลับกันระหว่างบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและบรรดาผู้ศรัทธาตามรูปแบบของอัลกุรอาน ในการรวมระหว่างการชักชวนให้ทำความดี และการสำทับให้ละเว้นความชั่ว เมื่อพวกเขาถูกโยนลงไปในนรกพวกเขาจะได้ยินเสียงของมันครวญครางขณะที่มันกำลังเดือดพล่าน หลังจากได้นำหลักฐานและข้อพิสูจน์บางชนิดที่ซูเราะห์ได้เตือนถึงการลงโทษและความกริ้วของพระองค์จะเกิดขึ้นแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและบรรดาผู้ดื้อรั้นเหล่านั้น พวกเจ้าจะปลอดภัยและหรือจากการที่พระผู้ทรงสถิตอยู่ณฟากฟ้าจะให้แผ่นดินสู่พวกเจ้าแล้วขณะนั้นมันจะหวั่นไหว ซูเราะห์ได้จบลงด้วยการเตือนและการขู่สำทับแก่บรรดาผู้ที่ต่อต้านและปฏิเสธการเรียกร้องเชิญชวนของท่านรอซูลว่า พวกเขาจะต้องประสบกับการลงโทษในขณะที่พวกเขามุ่งหวังที่จะให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประสบกับความตายและความพินาศแก่บรรดามุมินผู้ศรัทธา จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด พวกท่านจงบอกฉันสิว่า หากอัลลอฮ์ทรงทำลายฉันและผู้ที่อยู่ร่วมกับฉันหรือจะทรงเมตตาแก่พวกเรา ดังนั้นผู้ใดเล่าจะช่วยพวกปฏิเสธศรัทธาให้พ้นจากการลงโทษอันเจ็บปวด มันเป็นสัญญาร้ายที่น่าสะพรึงกลัวเสียนี่กระไร คุณสมบัติของซูเราะห์นี้ ซูเราะห์นี้ถูกขนานนามว่า อัลวากิยะห์และอัลมุนยียะห์ แปลว่าผู้คุ้มครองผู้อุปถัมภ์และผู้ช่วยเหลือ เพราะซูเราะห์นี้ป้องกันหรือคุ้มครองผู้อ่านซูเราะห์นี้ให้พ้นจากการลงโทษในกุโบร์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ซูเราะห์นี้ปกป้องและช่วยเหลือให้พ้นจากการลงโทษในกุโบร์ บันทึกโดยท่านอัตติรมีซี
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
ความเจริญสุขจงมีแด่พระผู้ซึ่งอำนาจอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์และพระองค์คือผู้ทรงอานุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
พระผู้ทรงให้มีความตายและให้มีความเป็นเพื่อจะทดสอบพวกเจ้าว่าผู้ใดบ้างในหมู่พวกเจ้าที่มีผลงานดียิ่งและพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงให้อภัยเสมอ
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
พระผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งเจ็ดเป็นชั้นๆเจ้าจะไม่เห็นแต่อย่างใดในความไม่ได้สัดส่วนในการสร้างของพระผู้ทรงกรุณาปราณี ดังนั้นเจ้าจงหันกลับมามองดูสิเจ้าเห็นรอยร้าวหรือช่องโหว่บ้างไหม
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
แล้วจงหันกลับมามองอีกเป็นครั้งที่สอง สายตานั้นก็จะกลับมายังเจ้าด้วยการยอมจำนน และในสภาพที่ละเหี่ย
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
และโดยแน่นอนเราได้ประดับท้องฟ้าของโลกนี้ด้วยดวงดาวเป็นแสงประทีปและเราได้ทำให้มันเป็นอาวุธไล่ชัยฏอน และเราได้เตรียมการลงโทษด้วยไฟอันร้อนแรงสำหรับพวกมัน
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
และสำหรับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อพระเจ้าของพวกเขานั้น คือการลงโทษแห่งนรกญะฮันนัมและมันเป็นทางกลับที่ชั่วช้ายิ่ง
إذا ألقي فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
เมื่อพวกเขาถูกโยนลงไปในนรก พวกเขาจะได้ยินเสียงของมันครวญครางขณะที่มันกำลังเดือดพล่าน
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
มันแทบจะระเบิดออกไปเพราะความเครียดแค้น ทุกครั้งที่พวกหนึ่งถูกโยนลงไปในมัน ยามเฝ้านรกจะถามพวกเขาว่ามิได้มีผู้ตักเตือนมายังพวกเจ้าดอกหรือ
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
พวกเขาจะกล่าวว่า ได้มีผู้ตักเตือนมายังเรา แต่พวกเราได้ปฏิเสธ และเรากล่าวอีกว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ทรงประทานสิ่งใดลงมา พวกท่านต่างหากที่อยู่ในการหลงผิดอย่างมาก
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
และพวกเขากล่าวอีกว่า หากพวกเราฟังและใช้สติปัญญาใคร่ครวญ พวกเราก็จะมิได้มาอยู่เป็นชาวนรกอย่างนี้ดอก
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
พวกเขายอมสารภาพในความผิดของพวกเขา แต่มันห่างไกลไปเสียแล้วสำหรับชาวนรก
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
แท้จริงบรรดาผู้ยำเกรงต่อพระเจ้าของพวกเขาโดยทางลับ สำหรับพวกเขาจะได้รับการอภัยโทษและรางวัลอันใหญ่หลวง
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
และพวกเจ้าจงปิดบังคำพูดของพวกเจ้าหรือเปิดเผยมันก็ตาม แท้จริงพระองค์ทรงรอบรู้สิ่งที่อยู่ในทรวงอก
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
พระผู้ทรงสร้างมิทรงรอบรู้ดอกหรือ พระองค์คือผู้รอบรู้อย่างถี่ถ้วน ผู้ทรงตระหนักยิ่ง
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
พระองค์คือผู้ทรงทำให้แผ่นดินนี้ราบเรียบสำหรับพวกเจ้า ดังนั้นจงสัญจรไปตามขอบเขตของมัน และจงบริโภคปัจจัยยังชีพของพระองค์ และยังพระองค์เท่านั้นการฟื้นคืนชีพ
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
พวกเจ้าจะปลอดภัยละหรือจากการที่พระผู้ทรงสถิตอยู่ณฟากฟ้าจะให้แผ่นดินสูบพวกเจ้าแล้วขณะนั้นมันจะหวั่นไหว
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير؟
หรือว่าพวกเจ้าจะปลอดภัยจากการที่พระผู้ทรงสถิตอยู่ณฟากฟ้าจะทรงส่งลมหอบก้อนกรวดให้กระหน่ำมายังพวกเจ้าและพวกเจ้าจะได้รู้ว่าการตักเตือนของข้าเป็นเช่นใด
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير؟
และโดยแน่นอน บรรดาหมู่ชนก่อนหน้าพวกเขาได้ปฏิเสธมาก่อนแล้ว ดังนั้นการปฏิเสธคำเตือนของข้ามีผลเป็นอย่างไร
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
พวกเขามิได้มองไปดูนกที่บินอยู่เบื้องบนของพวกเขาดอกหรือ มันกางปีกและหุบปีกของมัน ไม่มีผู้ใดจะไปจับดึงมันไว้ได้นอกจากพระผู้ทรงกรุณาปราณี แท้จริงพระองค์ทรงมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
หรือผู้ใดเล่าซึ่งเขาเป็นพลพรรคของพวกเจ้าที่จะช่วยเหลือพวกเจ้าอื่นจากพระผู้ทรงกรุณาปราณี พวกปฏิเสธศรัทธานั้นมิใช่อื่นใดเลยนอกจากอยู่ในการหลอกลวงเท่านั้น
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
หรือผู้ใดเล่าซึ่งเขาจะให้ปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้าหากพระองค์ทรงระงับปัจจัยยังชีพของพระองค์ไว้ แต่ว่าพวกเจ้าดื้อรั้นอยู่ในความหยิ่งยโสและห่างไกลจากความจริง
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
ผู้ที่เดินคว่ำขมำบนใบหน้าของพวกเขาจะเป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องกว่า หรือว่าผู้ที่เดินตัวตรงบนแนวทางที่เที่ยงตรง
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด พระองค์คือผู้ทรงบังเกิดพวกเจ้าและทรงทำให้พวกเจ้ามีหูมีตาและมีหัวใจส่วนน้อยเหลือเกินที่พวกเจ้าจะขอบคุณ
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด พระองค์เป็นผู้ทรงแพร่เผ่าพันธุ์ของพวกเจ้าในแผ่นดิน และพวกเจ้าจะถูกรวบรวมให้กลับไปหาพระองค์
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
และพวกเขากล่าวว่าเมื่อใดเล่าสัญญานี้จะเกิดขึ้นหากพวกท่านเป็นผู้สัตย์จริง
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ความรู้ในเรื่องนั้นอยู่ที่อัลลอฮ์ ความจริงฉันเป็นเพียงผู้ตักเตือนอันแจ่มแจ้งเท่านั้น
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
ต่อมาพวกเขาเห็นมันการลงโทษใกล้เข้ามาแล้ว ใบหน้าของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาก็จะหม่นหมองและจะมีเสียงกล่าวว่านี่คือสิ่งที่พวกเจ้าร้องขอในโลกดุนยา
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด พวกท่านจงบอกฉันซิว่าหากอัลลอฮ์จะทรงทำลายฉันและผู้ที่อยู่ร่วมกับฉัน หรือจะทรงเมตตาพวกเรา ดังนั้นผู้ใดเล่าจะช่วยพวกปฏิเสธศรัทธาให้พ้นจากการลงโทษอันเจ็บปวด
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด พระองค์คือพระผู้ทรงกรุณาปราณี เราศรัทธาต่อพระองค์แล้วเราขอมอบหมายแด่พระองค์แล้วจะได้รู้ว่าใครผู้ใดอยู่ในการหลงผิดอันชัดแจ้ง
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด พวกท่านจงบอกฉันซิว่า หากแหล่งน้ำของพวกท่านเหือดแห้งลง ดังนั้นผู้ใดเล่าจะนำน้ำที่ท่วมท้นมาให้พวกท่าน